สูตรลับคุมหิว อิ่มนาน ลดพุง ลีนไว ปลอดภัยใน 1 เดือน หลายๆ คนคงมีความกังวลใจในเรื่องของการลดน้ำหนักกันอยู่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มิมีวิธีจะมาบอก ในแต่ละวันนะคะ หลายๆ คนคงจะชอบทานจุกจิกใช่ไหมคะ มิเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่คุมตัวเองไม่ได้เลยสักที ชอบกินจุกจิกในแต่ละวัน และเป็นสาเหตุหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้เราน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น และก็อ้วนขึ้นอย่างชัดเจน มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราจะมีตัวช่วยดีๆ ที่จะช่วยในเรื่องของการคุมหิวอิ่มนาน และช่วย burn ไขมันในร่างกายของเรา ตัวนี้เลยค่ะ คอลีนพลัสผลิตภัณฑ์น้องใหม่เปิดตัวจากโรงพยาบาลยันฮีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะดูแลรูปร่างกระชับสัดส่วน burn ไขมันที่สำคัญช่วยให้น้ำหนักตัวเนี่ยลดลงได้จริง ใช้สารสกัดนำเข้านะคะ ใช้เป็นเม็ดมะม่วงแอฟริกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลนะคะ ที่สำคัญเลย burn ไขมันได้สูงสุดถึง 98% ฟังไม่ผิดค่ะ burn ไขมันได้สูงสุดถึง 98% เร่งการเผาผลาญได้มากสุดถึง 3 เท่า ง่ายๆเลยค่ะ เพียงทานวันละ 1 เม็ดก่อนอาหารเช้านะคะ 15-30 นาทีเท่านั้นเอง ที่สำคัญดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ เพราะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายได้ด้วยนะ ไม่ผอมตอนนี้แล้วจะผอมตอนไหนล่ะคะ รีบไปตำกันให้ไวเลยนะคะ